สวยๆทรัพย์สวยๆอีกหลังหนึ่งครับตอนนี้ผมลงพื้นที่มาอยู่ที่ศรีนครินทร์ครับ คฤหาสน์หรูสไตล์หลุยนะครับสามชั้นครึ่งหรือเกือบสี่ชั้นมีลิฟต์ด้วยนะครับ เก้าสิบตารางวาแอร์สิบกว่าตัวครับตกแต่งหรูหลุยนะครับสไตล์หลุยครับ นะครับตรงนี้ครับโทรหาผมได้เลยครับทรัพย์สวยๆเนี่ยครับ ศรีนครินทร์ครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ตกแต่งหรูหราครับบรรยากาศแบบนี้ครับท่านที่ชอบลักษณะบ้านหรูสไตล์หลุยโรมัน หลังนี้เลยครับสี่ชั้นมีลิฟต์นะครับมีลิฟต์ด้วยครับ ห้องทำงาน ห้อง หลุยห้องครัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครบเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ชมแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับ ดู ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ โทรหาผมได้เลยถ้าสนใจนะหลังนี้ครับผมอยู่กับบ้านเลยนะครับ ศรีนครินทร์ครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ แอร์สิบเก้าตัวนะ สีสวยเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับใกล้ๆตึกหรูโรงเรียนนานาชาตินะครับ ใกล้รถไฟฟ้าครับ แวดล้อมเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งโน้นเป็นโรงเรียนนานาชาติครับ บรรยากาศแบบนี้เลยครับซอยกว้างถนนใหญ่นะครับ ฝั่งนู้นโรงเรียนนานาชาติเวลส์ครับ International นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ รถไฟฟ้าเส้นศรีนครินทร์ครับ ฝั่งนู้นโรงแรมโนโวเทลครับออกไปก็บางนาตราดเลี้ยวซ้ายศรีนครินทร์ครับทำเลทองอีกแปลงหนึ่งครับทรัพย์สวยๆครับ สี่ชั้นครึ่งมีลิฟต์ด้วยหลังนี้ครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ